ในรำข้าวนะครับก็มีสารอาหารค่อนข้างมากที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เช่นธาตุไนโตรเจนแล้วก็วิตามินต่างๆ ซึ่งประโยชน์ของน้ำหมักรำข้าวนะครับก็สิช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชได้เป็นอย่างดี ซึ่งสิเฮ็ดให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี เป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับพืชผลทางการเกษตรของเราได้เป็นอย่างดีครับสำหรับวิธีทำทำการเทห้ำนะครับจำนวนหนึ่งกิโลกรัมลงไปในถังหมัก ต่อมาเราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงครับจำนวนครึ่งกิโลนะครับหลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายแดงเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็ใส่มือนี่นะครับคน ต่อมาเราก็เติมน้ำเปล่านะครับจำนวนห้าลิตรต่อไปเราก็คนอีกทีนึงนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ทำการปิดฝาหลังจากเขาเฮ็ดแล้วนะครับเราก็นำไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับใส่ระยะเวลาในการหมักเจ็ดมื้อน้ำหมักตัวนี้มันก็สิเกิดการแยกชั้นแยกตะกอนครับตะกอนก็สิตกลงไปในข้างล่าง ตัวชั้นกลางนี่ก็สิเป็นพวกน้ำนะครับน้ำใสๆแล้วก็ชั้นเทิงก็สิเป็นฝ้าขาวๆสำหรับการนำไปใส่งานนะครับ เฮาก็สิกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับ โดยใส่ในอัตราส่วนห้าสิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับใส่ถังแล้วก็นำไปฉีดพ่นพืชผักหรือว่า ต้นไม้ที่เฮาปลูกครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดน้ำหมักรำข้าวครับ น้ำหมักรำข้าวนะครับเป็นน้ำหมักชนิดหนึ่งครับที่ได้จากการนำเอาห้ำข้าวซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนำมาทำการหมักเพื่อนำไปใส่ในทางการเกษตร ซึ่งในรำข้าวนะครับก็มีสารอาหารค่อนข้างมากนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เช่น ธาตุไนโตรเจนแล้วก็วิตามินต่างๆนะครับ ซึ่งประโยชน์ของน้ำหมักตัวนี้นะครับก็สิช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตนะครับให้กับพืชได้เป็นอย่างดี ซึ่งสิเฮ็ดให้พืชนะครับมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับ พืชผลทางการเกษตรของเราได้เป็นอย่างดีครับ ครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ครับหนึ่งห้ำข้าวนะครับหนึ่งกิโล สองน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลสาม น้ำเปล่าห้าลิตรครับ สำหรับการเลือกห้ำข้าวนะครับใส่เป็นห้ำหยาบหรือว่าห้ำละเอียดก็ได้ผู้ใดมีห้ำชนิดใดเฮาก็นำมาใส่ได้นะครับสำหรับห้ำข้าวเป็นห้ำข้าวเหนียวหรือว่าห้ำข้าวเจ้าก็ได้นะครับ สำหรับวิธีทำนะครับเฮาก็ทำการเทห้ำนะครับจำนวนหนึ่งกิโลกรัมนะครับลงไปในถังหมัก ซึ่งภาชนะหมักของเฮาในมื้อนี้ก็มีฝาปิดนะครับเพื่อว่าป้องกันบ่ให้ แมลงวันนะครับลงไปไข่แล้วก็เฮ็ดให้เกิดหนอนนะครับ ครับหลังจากที่เฮาเอาห้ำใส่ในภาชนะหมักแล้วนะครับต่อมาเฮาก็ใส่น้ำตาลทรายแดงครับจำนวนครึ่งกิโลนะครับ สำหรับน้ำตาลทรายแดงนะครับก็สิเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ หลังจากที่เฮาใส่น้ำตาลทรายแดงเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเฮาก็ใส่มือนี่นะครับคน ให้ห้ำกับน้ำตาลเข้ากันนะครับ ครับหลังจากที่เฮาผสมห้ำกับน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาเฮาก็เติมน้ำเปล่านะครับจำนวนห้าลิตรนะครับ ครับหลังจากที่เฮาใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเฮาก็คนอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นเราก็ ทำการปิดฝานะครับ เป็นการเสร็จขั้นตอนการทำครับ หลังจากเขาเฮ็ดแล้วนะครับเขาก็นำไปตั้งไว้ในที่ห่มนะครับ ใส่ระยะเวลาในการหมักเจ็ดมื้อนะครับเจ็ดมื้อ ในช่วงที่ทำการหมักนะครับ น้ำหมักตัวนี้มันก็สิเกิดการแยกชั้นแยกตะกอนนะครับตะกอนก็สิตกลงไปในข้างล่างตัวชั้นกลางนี่ก็สิเป็นพวกน้ำนะครับน้ำใสๆแล้วก็ชั้นเทิงก็สิเป็นฝ้าขาวๆที่เป็นขี้ของจุลินทรีย์นะครับหลังจากสามมื้อก็สิสังเกตเห็นว่าเมื่อจุลินทรีย์มันทำงานก็คือมันสิเกิดการเดือดคล้ายๆกับน้ำในระหว่างนี้คือมันกำลังทำงานอยู่ครับหลังจากเข้าหมักไปเจ็ดมื้อแล้วนะครับเราก็สามารถกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับนำไปฉีดพ่นได้เลยครับ สำหรับการนำไปใส่งานนะครับเราก็สิกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับ โดยใส่ในอัตราส่วน ห้าสิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ใส่ถังหมักแล้วก็นำไปฉีดพ่นพืชผักหรือว่า ต้นไม้ที่เราปลูกครับในการฉีดพ่นนะครับเราก็ทำการฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มหรือว่าทั่วแปลงผัก แปลงพืชที่เราปลูกช่วงเวลาที่เหมาะสมกับช่วงสายๆนะครับสามโมงเช้าสี่โมงเช้าช่วงแดดอ่อนๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้สิซอยให้ปากใบนะครับซอยดูดซึมธาตุอาหารที่เราได้ให้ไปได้ดีนะครับ สำหรับความถี่ในการใส่นะครับก็ใส่อาทิตย์ละครั้งนะครับใส่อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดน้ำหมักรำข้าวนะครับสามารถใส่กับพืชได้เกือบทุกชนิดนะครับครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมผู้ใดมีห้ำเป็นจำนวนมากนะครับก็สามารถนำเอาห้ำ มาเฮ็ดวิธีนี้ได้นะครับเพื่อนำไปใส่ในทางการเกษตรอย่างฉีดกับพืชผักนะครับก็สิเฮ็ดให้พืชผักนะครับของเฮามี การเจริญเติบโตที่ดีเป็นการเพิ่มผลผลิตให้พืชผักได้เป็นอย่างดีเฮ็ดให้ผักที่เฮาปลูกเขียวงามน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับเป็นการซอยลดต้นทุนในการเฮ็ดการเกษตรอีกอย่างน้ำหมักห้ำนะครับถือว่าเป็นน้ำหมักอินทรีย์นะครับที่เฮาสามารถเฮ็ดขึ้นมาเองได้มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงครับเฮ็ดให้พืชใบเขียว มีการเจริญเติบโตที่ดีให้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับ จากการที่ผมได้เฮ็ดและก็ทดลองใส่ภายในสวนเบิ่งแล้วผลปรากฏว่าได้ผลดีครับ